สวัสดีค่ะ วันนี้จะเป็น Day 12 นะคะ โปรแกรมโยคะวันนี้ให้ดีเลยนะ ให้ทุกคนเอาโปรแกรมนี้ไปฝึกก่อนนอนนะคะ ใช้เวลาเพียงแค่ 10 นาทีเท่านั้นนะ อุปกรณ์ของเราก็คือมีเบาะ1อันเอาไว้รองที่สะโพก ใครที่ข้อสะโพกตึงมาก เข่าตึงมาก หน้าขาตึงมาก แล้วก็ปวดเมื่อยหลังบ่อยๆ จากการนั่งพื้นนะคะ หาเบาะมารองเพิ่มได้หรือใช้การนั่งบนเก้าอี้ได้ ถ้าเรานั่งกับพื้นนะ ตอนนี้เราจะนั่งเป็นขัดสมาธิชั้นเดียวก็คือหย่อนข้อเท้าขวามาอยู่ด้านหน้าข้อเท้าซ้ายแบบนี้ ส่วนสำหรับใครที่นั่งบนเก้าอี้ก็นั่งวางเท้าลงไปที่พื้นเท้าขนานกันนะคะ ไม่มีการนั่งไขว่ห้างนะ นั่งกดเท้าลงไปให้ขนานกัน แล้ววางมือไว้บนหน้าตัก ถ้าใครนั่งขัดสมาธิแบบคุณครูก็วางมือไว้บนหัวเข่า แล้วหงายฝ่ามือขึ้นแบบนี้ แล้วให้ทุกคนยืดกระดูกสันหลังขึ้นมานะคะ คางขนานพื้น ให้เรามีความรู้สึกว่าคอของเรายาว แล้วยืดกระดูกสันหลังขึ้น แล้วทุกคนลองหายใจเข้าลึกๆทางจมูกค่ะ สูดฟืดเดียวเข้าไปเลยค่ะ หายใจออกทางจมูก หายใจเข้าทางจมูกลองสูดเข้าไปทีเดียวเลยค่ะ หายใจออกทางจมูก อีก3รอบค่ะ หายใจเข้าทางจมูกลองสูดเข้าไปทีเดียวเลย หายใจออกทางจมูก อีก2รอบค่ะ หายใจเข้าสูดเข้าไปลึกๆทีเดียวเลยค่ะ หายใจออกค่ะ อีก1รอบหายใจเข้าสูดเข้าไปทีเดียวเลย หายใจออก เดี๋ยวเราจะขยับบริเวณซี่โครงสีข้างลำตัวแล้วก็ยืดหลังเพิ่มเข้าไปด้วยนะคะ ใครที่ยังนั่งบนเก้าอี้ก็ยังนั่งอยู่บนเก้าอี้ได้นะ เหยียดแขนออกไปด้านข้างลำตัว 45 องศาฝ่ามือหันไปด้านหน้าแบบนี้ ทุกคนดูให้คุณครูนิดนึงว่า ตอนนี้แขนของเรานะคะอยู่เป็นแนวเดียวกันกับช่วงข้างลำตัวพอดีนะ ส่วนใหญ่เนี่ยเวลาที่เรากางแขนออกไปด้านข้าง แล้วคนที่หัวไหล่ตึงแขนเขาจะเหลื่อมมาด้านหน้านิดนึง ถ้าเป็นไปได้ทุกคนพยายามดึงแขนออกไปอยู่ให้ข้างลำตัวแบบนี้นะคะห้อยแขนลงมาเลยค่ะ พร้อมแล้วหายใจเข้าเต็มปอดวาดแขนสองข้างขึ้นไปเหนือศีรษะแบบนี้ค่ะ ขึ้นไปเหนือศีรษะเปิดแขนสัก 45 องศาแบบนี้นะคะ มองตรง กั้นไว้สัก 2 วิ แล้วหายใจออกวาดแขนออกค่ะ อีก4รอบค่ะหายใจเข้าวาดแขนขึ้นจริงๆแล้วท่านี้เป็นการช่วยคลายปวดคลายเมื่อยยืดหลังนะคะ มองตรงกั้น2วิ หายใจออกวาดแขนออก อีก3รอบค่ะหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกวาดแขนออก ลดแขนลงช้าๆ อีกสัก2รอบค่ะหายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกลดแขนลงค่ะกว้างๆให้แขนอยู่ขนาบข้างลำตัวจะดีมากจะเริ่มไม่เมื่อยหัวไหล่นิดนึง รอบสุดท้ายค่ะหายใจเข้าวาดแขนขึ้น เต็มปอดและลองเชยคางมองขึ้นนิดนึงค่ะ วาดแขนออกหายใจออก โอเคค่ะใครนั่งบนเก้าอี้ขยับลงมานั่งกับพื้นนะคะแล้วก็เอาเบาะมารองสมมุติเราไม่มีเบาะใช่ไหมเราใช้ผ้าเช็ดตัวได้นะคะแบบนี้พับ เบาะสูงนิดนึงได้นะคะ แล้วก็นั่งบนเบาะเลยค่ะ แล้วยืดขาสองข้างออกไปด้านหน้าแบบนี้นะคะเราเริ่มทีละข้างนะให้ทุกคนงอขาขวาออกไปด้านข้างแบบนี้เลยนะคะฝ่าเท้าจะแตะอยู่ด้านในต้นขาซ้ายพอดีเนาะ ทีนี้เราไม่เน้นว่าเราจะต้องก้มไปถึงขาแต่ให้รู้สึกถึงการยืดด้านหลังขาแล้วก็หลังของเราบางคนจะปวดสะบักนิดนึงนะคะอนุญาตให้งอเข่า ขาข้างที่เหยียดตรงขึ้นมาได้เล็กน้อยก่อนสำหรับผู้ฝึกใหม่งอเข่าขึ้นมาได้นิดนึงหรือจะหาหมอนมารองได้นะคะกระดกข้อเท้าปลายเท้าด้านซ้ายของเราแบบนี้มือประคองเลยค่ะสายตามองตรงไปด้านหน้าเดี๋ยวเราไปง่ายๆก่อนคุณครูยังไม่ละเอียดมากนะคะให้ทุกคนหายใจเข้าไปให้ได้ก่อนค่ะ เข้าให้เต็มปอดนะคะช้านะเดินมือไปข้างหน้าก่อนฟังจังหวะครูดีๆ แล้วค่อยๆหายใจออกเดินมือต่อค่ะ จนเจอจุดที่เราตึงที่สุดเราจะรู้สึกยืดตั้งแต่น่อง ข้อพับเข่าหลังขาหายใจออกมองประมาณปลายเท้าซ้ายไว้ค่ะ ออกจนหมดปุ๊บพยุงตัวกลับขึ้นมา แค่นี้เลยนะคะสำหรับบางคนอาจจะบางทีแค่ก้มลงไปก็ไม่ลงแล้วอาจจะแตะไว้ได้แค่นี้ก็คือไม่เป็นไรนะคะค่อยๆฝึกวันละนิดวันละนิดอีก2รอบค่ะกระดกข้อเท้านะทุกคนหายใจเข้าค่ะสูดเข้าไปเต็มปอดเลย เดินมือไปข้างหน้าก่อน ตรงนี้ยังกั้นแป๊บหนึ่งแล้วค่อยๆหายใจออกค่ะ ออกช้าๆก็เดินมือไปเรื่อยๆด้วย หายใจออกอยู่ เอาง่ายๆก่อนค่ะ เอาง่ายๆก่อน ออกหมดยกตัวขึ้นมาค่ะ คือไม่ต้องสนใจว่าเราจะต้องยืดหลังโกงหลัง ไม่ต้องอย่าเพิ่งจัดระเบียบร่างกายเยอะ ให้เราฝึกขยับร่างกายก่อนนะคะ บางทีคนไม่เคยยืดร่างกายยังบล็อกอยู่นะทุกคน ครูขออีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้าค่ะ ต้องนะ ต้องคนกั้นไว้แป๊บหนึ่งแล้วเดินมือไปก่อน หลังจากนี้คุณต้องหายใจออกให้ช้า ค่อยๆออกค่ะ แล้วเดินมือไปด้วย ออก ออก หายใจออกค่ะ ออกจนหมด ค้างไว้แป๊บหนึ่ง แล้วค่อยยกตัวขึ้นมาค่ะ ยังมีความรู้สึกแน่นๆหลังขาเป็นปกตินะคะ สลับข้างยืดขาขวาออกไป แล้วก็งอขาซ้ายค่ะ ทำเหมือนกันนะคะ กระดกเท้า จะงอเข่าเยอะเกินไปจนเป็นแบบนี้ไม่ได้นะ มันจะไม่โดนอะไรเลยนะคะ อย่างน้อยพยายามออกแรงเหยียดขาจะดีมากนะคะ กระดกข้อเท้าปลายเท้า ไปด้วยกัน หายใจเข้าค่ะทุกคน เดินมือไปข้างหน้าค่ะ แล้วหายใจออกค่อยเดินไป มองปลายเท้าไว้ หายใจออก ออก ออกจนหมด พยุงตัวขึ้นมาค่ะ โอเค อีก2รอบ รอบแรกจะยังแน่นๆ อีก2รอบอาจจะยังตึงอยู่สำหรับผู้ฝึกใหม่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเรามาลองฝึกซ้ำบ่อยๆนะคะ อีก2รอบค่ะ หายใจเข้าทุกคน เดินมือไปค่ะ หายใจออกค่อยๆไปออก ถ้าสุดแล้วให้ค้างตรงนั้น ค้างเฉยๆ โดยที่หายใจออกให้หมด ยกตัวขึ้นค่ะ คือยิ่งถ้าเราหายใจออกค่อนข้างยาวจะดีมาก แล้วก็ค่อยๆขยับเข้าท่าให้ยาวตามการหายใจอีกรอบหนึ่งค่ะ หายใจเข้า เดินมือไปค่ะ หายใจออกค่อยๆไปค่ะ ออกจนหมดยกตัวขึ้นค่ะ โอเค ยืดขาด้านซ้ายออกไป เดี๋ยวเราคลายหลังกันนะคะ ทุกคนหยิบเบาะออก แล้วค่อยๆนอนหงายลงไป ไม่ใช้หมอนนะคะ นอนหงายลงไปเลย นอนหงายแล้วกางแขนออกแนวเดียวกันกับหัวไหล่คว่ำฝ่ามือแบบนี้นะคะ แขนแนวหัวไหล่นะและชันเข่าสองข้างขึ้นมา เปิดเท้าของเราความกว้างเท่าขอบเสื่อโยคะ หรือง่ายๆก็คือความกว้างเท่ากับหัวไหล่ของเรานะคะให้ทุกคนหายใจเข้าให้เต็มปอดก่อนค่ะ ทิ้งเข่าสองข้างลงทางซ้ายปล่อยลงไปก่อนนะคะ แล้วหายใจออกช้าๆหันศีรษะไปทางขวา แล้วปล่อยเข่าลงไปด้วยหายใจออก ออก ออก ปล่อยลงไปเลยไม่ต้องเกร็ง จะตึงๆหน้าขา รู้สึกยืดท้องแล้วก็ตึงๆหลังนิดนึงนะคะ บางคนตึงหัวไหล่ บางคนตึงคอมาก กลับมาตรงกลาง ขยับเท้าขยับสะโพกให้กลับไปตำแหน่งเดิมก่อน แล้วค่อยหายใจเข้าไปใหม่ค่ะ สลับข้างไปทางขวา และหายใจออกช้าๆ หันศีรษะไปทางซ้าย หายใจออก ออก ออกค่ะ กลับมาตรงกลาง ขออีกรอบหนึ่งนะคะ ขยับเท้าขยับสะโพก หายใจเข้า ทิ้งเข่าไปอีกฝั่งหนึ่งค่ะ หายใจออกหันศีรษะค่ะ เดี๋ยวเอวกับหลังจะค่อยๆเบาขึ้นเองทุกคน ค้างท่าตามคุณครูนะ หายใจออก กลับตรงกลางนะคะ โอเค หายใจเข้าค่ะ สลับข้าง หายใจออก ค่อยๆออกค่ะ หันศีรษะ กลับมาตรงกลางค่ะ โอเค ทีนี้งอเข่าสองข้างขึ้นนะคะ แล้วทุกคนกอดเข่าหาโนดที่จับไปที่หัวเข่าแบบนี้ แล้วก็กอดเข้ามาแล้วลองกิ้งๆนะคะ ขวาซ้ายขวาซ้ายเหมือนเรานวดบริเวณเอวบริเวณหลัง เอาเท่าที่ไปได้บางคนอาจจะไปไม่ได้เลยด้วยซ้ำนะคะ ไม่เป็นไรหลังเรายังแข็งอยู่ นะคะ เราต้องฝึกขยับมันไม่มีอะไรที่มันได้ตั้งแต่วันแรกนะคะ ทุกคนสำหรับผู้ที่ฝึกใหม่เนาะ อย่างน้อยเราเริ่มต้นที่จะเริ่มขยับตัววันละเล็กวันละน้อย อันนี้คือสิ่งที่ถูกต้อง ถ้าต้องไม่ใช่ท่าที่ยากเกินไปนะคะ ไม่งั้นจะกลายเป็นบาดเจ็บได้ โอเค แล้วนอนตะแคงประคองตัวขึ้นมานั่งขัดสมาธิ ขัดสมาธิสบายๆ ไขว้ข้อเท้าสบายๆ อันนี้ก็คือ1โปรแกรมนะคะ ทุกคนสามารถนำโปรแกรมเดิมโปรแกรมนี้ฝึกซ้ำได้ทุกๆวัน เราจะสังเกตได้เลยว่ารอบเอวเราจะค่อยๆคลายความตึงมากขึ้น อย่างน้อยเนี่ยจะช่วยบรรเทาอาการปวดเมื่อยได้